บางลีลาต้องขอโทษ บางอารมณ์ของคนโสด โปรดทำความเข้าใจ
โค้งสุดท้าย 17 มกราคม 2558 นี้ ที่ร้านเทวกุลการเกษตร จะทำการจับแจกรางวัลครั้งยิ่งใหญ่ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟมูลค่า 48,000 บาท และยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เมื่อท่านซื้อสินค้าจากทางร้านครบ 1,000 บาท รับคูปองชิงรางวัล 1 ใบ เพื่อชิงรางวัลในวันที่ 17 มกราคม 2558 นี้ และภายในงานยังมีดนตรี อาหาร เครื่องดื่มไว้บริการฟรี อย่าลืม ซื้อสินค้าจากทางร้านเทวกุลการเกษตร สะสมคูปองชิงรถมอเตอร์ไซค์กติกาเฉพาะรางวัลมอเตอร์ไซค์จะมอบให้กับผู้ที่มีรายชื่อที่อยู่ภายในงานเท่านั้น ดังนั้นจึงขอให้ลูกค้าทุกท่านมาร่วมงานเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลในครั้งนี้ อย่าลืม 17 มกราคม 2558 ที่ร้านเทวกุลการเกษตรห้วยหมอนทองวันเดียวเท่านั้น อาหารเครื่องดื่มฟรี
คนโสดจะได้โทรมา